สวัสดีค่ะน้องๆของพี่ทุกคนนะคะ พี่ชื่อว่าพี่โยเกิร์ตเนาะอันนี้เขียนตามนี้โยเกิร์ต วันนี้พี่จะมาสอนน้องทำข้อสอบโอเน็ตกัน เราไปเริ่มกันดีกว่าเลยเนาะ อ่ะ ข้อแรกบอกข้อใดไม่ถูกต้อง ก็เออต้องไฮไลท์ไว้เลยค่ะว่าไม่ถูกต้องเนี่ย จะได้รู้ว่าข้อนี้ อันนี้เขาให้ถามข้อที่ไม่ถูกต้องนะ ข้อหนึ่งคือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เท่ากับ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อสองคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เท่ากับ สิบสองส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อสามคือ ศูนย์จุดสามศูนย์ เท่ากับ สามสิบส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็น สามเปอร์เซ็นต์ และข้อสี่คือ ศูนย์จุดสี่สี่ เท่ากับ สี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อให้น้องเข้าใจความหมายของคำว่าเปอร์เซ็นต์ก่อน เปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรเอ่ย คือตัวเลขใดก็ตามที่เป็นส่วนหนึ่งร้อยถูกไหม แต่ตัวเลขนี้ต้องไม่เต็มจำนวน คือตัวนับคือหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ถูกไหม นี่คือจำนวนนับ ตัวเลขอยู่บนส่วนของหนึ่งร้อยนี่ มันต้องเป็นอยู่ระหว่างตรงนี้ มันคือต้องเป็นเลขที่ไม่เต็มจำนวน เข้าใจนะ อ่ะ ไม่เข้าใจใช่ไหม โอเค เรามาดูกัน ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ อันนี้อย่างเช่น ศูนย์ เอ่ม ถ้าเกิดเป็นทศนิยมเนี่ย มันจะเป็น ศูนย์ จุด แดด แดด นั่นหมายถึงไม่เต็มจำนวนหนึ่งถูกปะ เพราะว่ามันต้องเป็น ศูนย์ จุด จะเป็นทศนิยม ถึงจะเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เข้าใจ อ่ะ แล้วข้างหลังต้องมีตัวเลขสองตัวเท่านั้น ถ้าตัวเดียวมันจะเป็นส่วนสิบถูกไหม ทุกคนเคยเรียน ถ้าสองจะเป็นส่วนร้อย อ่ะ ทีนี้ เข้าใจนะคะ เปอร์เซ็นต์มันถึง สมมติ สามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะเท่ากับอะไร ศูนย์จุดสามห้า ถูกไหม แล้วก็จะเท่ากับอะไรอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่คือความสอดคล้องกันถูกไหม โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูจากโจทย์กัน จากโจทย์เนี่ย เราเห็นได้เลยนะคะ ว่า เออแป๊บนึงนะ ข้อนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เห็นไหมว่ามันมีสองตัว สองตัวเนี่ย ไม่เรารู้ได้ว่า มันเนี่ยนะ สามารถที่จะทำเป็น เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ได้เลย เพราะข้างหลังมันมีสองตัวถูกไหม ตรงนี้ไม่ต้องใส่ ศูนย์เจ็ด นะ คือมันจะเป็น เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ได้เลย มันจะกลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม มันเป็นส่วนหนึ่งร้อย อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้อง ก็หมายถึงมันไม่ถูกต้อง นั่นคือข้อนี้ไม่ใช่นะ ข้อต่อไปคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง อันนี้เห็นไหมว่ามันมีสองตัวเหมือนกัน ใช่ไหม ก็จะเท่ากับ สิบสองส่วนหนึ่งร้อย ไม่ต้องมีอะไรเลย เพราะมันมีสองตัว ซึ่งก็เท่ากับ สิบสองส่วนหนึ่งร้อย เหมือนกัน เขียนเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกต้อง ข้อนี้ล่ะ ข้อนี้เห็นไหม มันมีศูนย์ น้องจำกฎของเปอร์เซ็นต์ทศนิยมได้ไหมคะว่า เอ่อ สมมติว่าเขาถามว่า ศูนย์จุดสามศูนย์ กับ ศูนย์จุดสาม เนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่า อ๋อแป๊บนึงนะ อ่ะ ตอนนี้นะ ส่วนศูนย์จุดสามเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่า คำตอบคือ มันเท่ากันใช่ไหม เพราะว่าศูนย์ของทศนิยมเนี่ยมันจะไม่มีค่าถูกปะอืม ที่จะมาดูของข้อนี้กัน ของข้อนี้ เห็นไหมศูนย์อยู่ข้างหลังใช่ไหมมันจะไม่มีค่า ถ้าเกิดเรามาเติมอย่างนี้ ถือว่าถูกไหม ถูก แต่ตรงนี้ต้องเป็นอะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ตรงนี้เนี่ยนะต้องแก้ให้มันใหม่ มันจะต้องกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเห็นไหมมันคือ สามสิบส่วนหนึ่งร้อย จะกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ต้องเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ใช่ข้อนี้ผิดแล้ว ข้อต่อไปคือข้อสี่ อ่ะ อันนี้คือ สี่ ศูนย์จุดสี่สี่ ถูกไหม สี่สี่ นี่มันก็คือเห็นไหมสองตำแหน่งเหมือนกัน สองตำแหน่งคือเป็นส่วนร้อยถูกไหม ก็เขียนเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถูกต้อง ฉะนั้นก็จะผิดที่ข้อสาม อ่ะ เข้าใจนะคะทุกคน เพราะว่าข้อสามเห็นไหม มันอะไรสมมติมันมาอย่างเงี้ย เราก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ สามส่วนสิบ ก็ได้ แต่นี่เขาให้เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกปะอืม ก็ต้องเป็นส่วนร้อย แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราต้องตัวเลขเข้ามามาใส่เปอร์เซ็นต์เลย ไม่ต้องไปหักศูนย์ของมัน นะคะ อ่ะ เรามาทบทวนกันอีกทีหนึ่ง ก็คือ เปอร์เซ็นต์นี่หมายถึง จำนวนไม่เต็ม คือจำนวนที่ไม่เต็มจำนวนนับอะค่ะ คืออยู่ระหว่างจำนวนนับ เข้าใจนะคะ ส่วนด้วยหนึ่งร้อย น่าเขียนเป็นทศนิยมจะเท่ากับศูนย์จุดอะไรก็ตาม แล้วก็จะยกขึ้นมาเลยเป็นเปอร์เซ็นต์ นี่คือตามนี้ อ่ะ สมมติอันแรกเขาให้ ศูนย์จุดสี่เก้า มา จะเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือ อะไรส่วนหนึ่งร้อยคะ คำตอบคือก็คือ สี่สิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหม มองเห็นไหม เห็นนะ แล้วเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราสามารถนี่ยกตรงนี้มันคือสองตำแหน่ง ยกเข้ามาตรงนี้ แล้วนี้ก็ยกมาตรงนี้ได้เลย ตามลำดับ แต่ถ้าเกิดให้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สิบส่วนหนึ่งร้อย เลยค่ะ นี่ก็เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเขาให้ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ทีนี้แหละ เราจะต้อง อินนี่ให้มัน ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบ ถูกหรือเปล่า อ่ะ ทีนี้เราต้องให้มันเป็นส่วนร้อยใช่ไหม จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เราต้องต้องคูณหนึ่ง สิบคูณเลยได้ ได้หนึ่งร้อยค่ะ คูณสิบ หนึ่งข้างบนต้องคูณสิบด้วย ก็เท่ากับ สิบส่วนหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะคะ นี่คือกฎของ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทศนิยม แล้วก็เศษส่วน เพราะฉะนั้นข้อที่ตอบข้อสามนะคะ